เอาบาดนี้เลขถูกแล้วจังซี่นี่ถูกอ่างวดก่อนนี่คือให้สามหกหกสามเม็ดเดียวเนาะ
แม่นล่างเม็ดเดียว
งวดนี้ก็เข้าอีกแล้ว
เออ
เอาเข้าสองงวดติดต่อกันมานี่ปู่อยากเฮ็ดอยากสร้างหยังลองถามลองว่าเบิ่งดูบัดนี้
สร้างสามตัวสร้างสามตัวหัวขึ้นมันโตนขึ้นโตนลงผู้ว่า
อืม
เฮ้อปู่เลขเข้ามาสองงวดนี่อยากเฮ็ดอยากสร้างหยังซั่นนี่เดี๋ยวนี้
ปู่อยากสร้างกดบ่แล้วนั่นปู่เจ็บเอวก้อนนั่นนั่นไปท้ายมันนั่น
โอ้อยากเฮ็ดกุฏิให้มันแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมสิไปถ่ายให้เดี๋ยวผมสิไปถ่ายให้
ตีปันลมปันท้ายผู้เดียวเฮ็ดผู้เดียวหอยยำยังอยู่หั่น
อืม
ก็เลยว่า
นี่นี่บ่ห้าหกปีได้ซ้ำนี่
ห้าหกปีได้ซ้ำนี่เลย
โอ
ค่ะ
เออ้
ย
ค่ะ
หมดบ่แม่น
หลังคาก็บ่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
หลังคาก็บ่ได้มีหั่น
อืม
หลังคาก็บ่มีเสาก็เฮ็ดจางห่างอยู่
เออ
อืม
อ่าเดี๋ยวสิไปถ่ายให้เบิ่ง
อืม
เออว่าสภาพกุฏิเป็นจังได
สาธุนั่นแหละ เฮ็ดเอานั่นเฮ็ดผู้เดียวหั่นน่ะ
ค่ะ
ครับ
เออเฮ็ด
อืม
เฮ็ดผู้เดียวละก็ทำผู้เดียวตัวทั้งตนขึ้นตนลงเนาะ
โอ้ปู่เฮ็ดเองบ่หั่นหลังคงหลังคาอิหยัง
ค่ะ
แม่น
ต่างๆน่ะ
ตบปันลมปันไส้ยิ่งไว้หั่นก็ว่าสิไปยิ่งก็เลยเอาว่าเอาเครื่องตั้งไฟมาเฮ็ดพี่ก่อน
ครับ
อืม
ปู่ก็เลยบ่ได้เฮ็ดแล้วบัด
อืม อืมเอา
ค่ะ
นอนเบิ่งโอ้ยกูสิ
เอาเอา
อืม
อดข้าวบ่เนาะบัดว่าซั่นดอก
บ่ <laughs> เออ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวสิไปซ่องให้ปู่สิไปซ่องให้
โอ้ย
อืม
บัดนี้หาพี่น้องเพิ่น
อืม
มีโชคมีหมานเนาะหาเพิ่นอยากมุ่งหลังคา
เออเป็นยังบุญ
เออ
ซอยปู่
ตัวล่ะ
คาเจียเพิ่นอยากปรุงหลังคาคาเจียเพิ่นซอยอิฐผู้ละก้อนสองก้อนก็ยังดีตัว
อืม
อันนี้ปู่
เนาะ
ปู่ในภาษาของปู่นี่
ครับผม
ให้เราได้ก่อนค่อยทำปู่บอกตลอดแต่ได้
ครับ
ค่ะ
สัจจาวาจามานี่เป็น
ครับผม
เป็นโยมเพิ่นมาแต่กี้ก็บางคนก็สิว่าเราก็ให้ให้แต่นี่แล้วดีดีแต่ว่าช่วงโควิดมานี่มันบ่ได้มัน
ครับ อืม
ค่ะ
มีผู้เข้ามาเพราะว่าเขา
อืม
ค่ะ
มาบ่ได้ปู่ก็เลยพักมีแต่โยมแม่ผู้นี้
ค่ะ ค่ะ
สายทัพผู้นี้เพิ่นได้ได้มาตลอด
ครับ
ค่ะ
บางหันปู่ขึ้นไปหาเราเราก็ได้
อืม
อืม
ครับ
เออ
เอาก็ถือว่าก็เป็นโอกาสดีแล้ว เอฟ ซี เพิ่นก็ได้โชคได้ชัยนำปู่อยู่ดิ
แต่กี้ แม่น
เออเพิ่นได้โชคได้ชัยนำปู่บัดนี้เพิ่นก็สิมาซอยเฮ็ดซอยสร้างตัวปู่อยากเฮ็ดหยังก็ค่อยเฮ็ดไปเออปูนสอบหนึงก็ดีเนาะ
โอ้ยแล้วแต่ศรัทธาบ่ได้ว่าแม่นว่าแต่ขอให้ลูกหลานได้
อิฐก้อนหนึงก็ดี อืม อืม
ให้มันได้ใส่พกใส่ห่อไว้
ครับ
เออมันเจ้าเขาจะได้กินได้ทาน
ครับ
การทำบุญมันต้องทำให้เจ้าของก่อน
อืม
บ่แม่นไปหยาดน้ำให้ผู้อื่นให้เจ้ากรรมนายเวรเขาเบิดเจ้าแล้วเจ้าของทุกข์เออ
อืม
คำว่าหยาดน้ำนี่หยาดจังใดขอให้เจ้ากรรมเจ้าเจ้าเวรปู่ย่าตายายเจ้ากรรมเขาไปเบิดเจ้าของบ่
ครับ
อืม
ได้การหยาดน้ำทำบุญเฮาต้องหยาดอุทิศส่วนกุศลให้เจ้าของก่อนเฮาจังสิได้สิมี
ครับ ครับ
อืม
เฮาเฮ็ดนาให้เพิ่นมาเกี่ยวข้าวมันสิแม่นบ่เฮาต้องดำนาต้องเฮ็ดนาเอาซะก่อนเฮาต้องได้ซะก่อนเฮาจะได้กินได้ทานตัวจังแม่น
ครับ
มันจังค่อยถูกนี่แหละอันนี้คือกันลูกหลานเอาไปนี่เอ้าคันมันได้บัดนี่บ่ได้ขอดอกเพิ่นให้โลด
ค่ะปู่
ครับ
เนี่ยคือบางหนึงบ่ได้เป็นบ่นั่นบ่ได้ขอยาก
ครับ
อืม
คันเพิ่นมีแล้วเพิ่นก็ให้เฮาถ้าเฮาทำบ่มีเราสิยังมาทานลูกหลานว่า
ค่ะ ค่ะ
นี่คือคือปู่เป็นผู้เว้าจังซี่แต่ใดมาผู้ฮักผู้ซังก็ได้เว้าปู่เว้าไปคือปู่เว้าความจริงบ่ได้ตัวบ่ได้โกหกเออผู้นั้นเป็นจังซี่เด้ผู้นี้ว่าจังซั่นเด้อคือปู่เว้าไปตามเพิ่นเว้าถ้ามันอัดเทปไว้นี่แพ้ผู้เบิด
อืม เอาบัดนี้ขยับเข้ามาจักหน่อยบัดนี้ปู่
ว่า
บัดนี้มื้อใดสิเน้นย้ำบัดนี้มื้อใดสิให้ผู้ขามาทายอีก
โอ้ยแล้วแต่ลูกหลาน
บ่มื้อใดเฮาสิกระชับเข้าไปให้มันเหลือน้อยโตลงมื้อใดสิมีการเน้นย้ำตัวใดตัวใดสินะ
เออ เอาซับเข้าไปเลี้ยหน่อยเลี้ยหน่อยนี่ก็
ลองถามปู่เพชรเบิ่งดูว่าเพิ่นว่าจังได
เอาทางไหนเนาะ เอาวันที่เก้าไป
วันที่เก้าเนาะปู่เนาะ
เออเอาวันที่เก้าประมาณสามโมง
วันที่เก้าสิเน้นย้ำ
เออวันที่เก้าสามโมงเช้ามาเลย
อ่า แต่แต่หลังจากมื้อนี้ไปก่อนสิฮอดวันที่เก้าคันมีความฝันความหยังเคลื่อนความเคลื่อนไหวด้านตัวเลขก็สิเว้าสู่ฟังอยู่
แมน แมน
เนาะแต่ว่าก็สิสิเน้นย้ำอีหลีก็คือวันที่เก้า
วันที่เก้าสามโมง เออเอาวันที่เก้าสามโมงเนี่ย
โอ้
วันที่เก้าสามโมงตรงลูกหลาน
อืม
หนูวันที่อะไร
มาโลด
ครับผม
เลขออกวันที่หนึ่งนี่
หืม
คัก
วันเลขออกวันที่หนึ่ง
ผ่านยัง
เลขออกวันที่หนึ่ง
เลขออกวันที่หนึ่งตัวปู่
ไว้
วันที่สิบเก้าบ่
ให้มา
ฮะ
ให้มาวันที่เก้าสามโมง
โอ้วันโอ้ยโอ้ย
โอ้
วันที่เก้าสามโมงนี่เด้นี่เด้นี่เด้โอ
ให้ แม่นเนี่ยสามโมงเนี่ยเนี่ยวันที่เก้าสามโมงเนี่ย
้ยเนาะ โอ้ยผู้ขามาปึกคักเนี่ยเต้
ยังว่าหนึ่งตัวก็ยังว่าดอกไม้สวรรค์ก็ยังว่า
เออเออ โอ้โอ้
อ๋อ
วันที่เก้าสามโมงเพิ่นว่า
โอ้ยเนาะ
อัน
ปึกสุคนตัวนี้อยู่นำ
ปริศนา
แม่น
กัน
ปริศนาปูไฟ
โอ้สิได้ไปตัดออกอย่างไงอยู่เด้อเป็นสิ
คันว่าห้วยคันว่าบ่เข้าใจก็หกโมงเช้ามาแต่เช้าก็ได้
ครับโอ้หกสองหกศูนย์นี่เนาะปูเนาะ
อ๋อ
แม่นมาแต่เช้าโลดสองโมงเช้า
อืม
หกนาทีก็มาโลด
อืม
อืม
เอาเอาสั้นตัวบัดนี้ผู้ขาก็สิขออนุญาตไปถ่ายพุ่นก่อน
ไว้จังซั่นน่ะคันปู่เว้าแม่นโลด เอาไป
ค่ะปู
เออ
ค่ะสิไปเบิ่งหลังคาก่อน
เอ่อ ปีใหม่แล้ว
สิไปเบื้อง
ปู
สมความปรารถนาลูกหลานเฮ็ดจังใดขอขอให้สมความมาตรปรารถนาเฮ็ดมาค้าขึ้นไปไสค้าข้ามมาไปไสก็จะเจ้าขาดปลอดภัย
หลังคาก่อน
ให้มีความสุขความเจริญ ญาติพี่น้องก็เว้าง่ายสอนง่ายต่อไปนี้ให้มีหน้ามีตามีอำนาจวาสนา หนุมานะหนุมานะหนุมานะเออ ครูบาอาจารย์หนุมานจึงคอยปกปักรักษาคุ้มครอง ไปไสก็มีคือหนุมานเอ่อเอาหาง ล้อมพระอาทิตย์ไว้ให้มีแต่ความแสงสว่างให้มีแต่ความดีความงามทุกสิ่งทุกอย่าง พามานาวกสานทุจงเจริญเจริญ
สาธ
สาธุ
ไป เอุอเอา เออคันบ่มีก็บอกปู่กันปู่บ่มีปู่จกให้รวดคันมีว่าบ่ยาก
ครับ
เออสัจจะวาจาธรรม
มีก็สิมีบัดนี้ล่ะปู่เด่น
ฮะ
มีก็สิมีงวดเที่ยวนี้ล่ะ
เบื่อ
ผมลงคลิปแล้วนี่มีรถนี่เสียบ่
คอยได้ไพ่ยามจักเทื่อเลยนะบ่ได้ไพ่เก็บประบุกบาดนี้
ดีรีคือเก่าล่ะ
อ่า ดอกไม้สวรรค์เฮามาตัวเก่าภาษาปูนี่คือดอกไม้สวรรค์ให้ลูกหลานว่าดอกไม้สวรรค์นี่คือคือโชคลาภ
ครับ
เออโชคลาภคือหยังคือดอกไม้สวรรค์
ครับ
คันว่าเลขปูบ่ฮู้จัก
ครับ
เออหวยปู่ก็บ่รู้จักอ่านบ่ออก
อ่านบ่ออก
บ่บ่ได้เข้าหนังสือ
อันที่อยู่ทางหน้านี่คืออหย่างผมยังบ่เข้าใจนี่ทางหน้านี่
เออ อันอยู่ทางหน้านี่คือเด่นไว้ให้
เอางวดที่มางวดใหม่นี่บ่เนี่ย
คือว่า มามางวดนี้เลยงวดวันที่ต่อไปเนี่ย
โอ้งวดวันที่หนึ่งนี่ตัวนี้
แมน
งวดวันที่หนึ่งกุมภา
แมน
โอ้
เออ
จะว่าตกใจเบิดเอาหยังคือแดงจึงเครื่องอยู่ว่าซั่นดอก
ตัวเก่าเออเออตัวเก่า เอ่ออันนี้ปู่ก็ให้ตัวเก่า มาตัวเก่าเออหกนี่ก็หัวขึ้นหัวลงคือเก่ามาตัวเก่าแต่ว่าติพีก
ครับ อืม
เอออันนี้ยังนี่ยังภายในเนรมิต
อืม
คือปูนี่ติ่งไว้ให้ก่อน
ครับ
เออคือว่า เออ ก็จะให้ว่าทั่วไปเออ ให้มันโค้งสุดท้ายก่อน
ครับ
เออ แต่ว่าสิบ่หนีไกลเลข ดอกไม้สวรรค์เนี่ยเด็กๆเนี่ยดอกไม้สวรรค์เนี่ยเอาเลขอันเดียวกันนั่นละ
ครับ อื
แต่ว่าก็
ม
ลงไป เออแต่ว่ามั่นใจในเลขจะมาศูนย์ งวดนี้จะมาศูนย์เน้นหนักเลยแปด
ครับ
เด่นไว้เลยแปดสี่ศูนย์
เอางวดวันหนึ่งมันเข้าทั้งบนทั้งล่างบ่เลขปู่
เอา แม่มเพิ่นว่าจังสั้นตัว
ใส่เอามาเบิ่งดูเอาเอาเอามาเป็นหลักฐานเอามาดูดิ
ทั้งล่างว่าสั้น
อืม
ว่าเข้าทั้งบนทั้งล่างสามตัวตรงพร้อมบ่
เมื่อกี้ก็ได้มาเลยพับ
ไหน
นี่เลย
ไปเบิ่งดู
ไม่แม่นก็ได้
เลขเลขที่เฮามาตายทายต่องวดไหม
อืมนั่นแหละต้องก่อน
มือแรก
หนึ่งห้าเก้าอ๋อหนึ่งห้า
หนึ่งห้าเก้านี่ดิ นี่เด้นี่เด้อาจารย์
อันนี้มือ
อันอันนี้คือหลักฐานหลักฐานยืนยันงวดวันหนึ่งเด้อครับ
แม่น
อันนี้เก้าสอง
ที่แอดมาทายถ้ำนะครับ
ตัวเดียวกันอันนี้ก็ตัวเดียวกัน
ครับ นี่เลขเพิ่นให้ไว้นะครับ
เก้าสอง
อืม นี่เลขที่เพิ่นให้ไว้งวดที่แล้วก็คือเข้าบนสามตัวนะครับหนึ่งห้าเก้าเน้นห้าเก้านี่นะครับ อ่า นะครับเพิ่นให้เพิ่นให้จังสี่มานะครับคันผู้เอาเป็นก็คือสิได้ นะคันผู้เอาบ่เป็นก็ คือสิบ่ได้ แต่ว่าสำหรับงวดนี้ ปู่เพิ่นให้จังซี่นะครับ ตัวเลขปู่เพชรลุงไฟเพิ่นให้จังซี่บ่
มาตัวเก่า
มาตัวเก่า
ครับมาตัวเก่า
เอามันก็สิมาตัวเก่าปู่
พิจารณาเบิ่ง แต่ว่าจะมาติดศูนย์เออเลขจะมาติดศูนย์
บ่
เออ
อืม
ศูนย์มาแน่นอน
งวดที่มานี่ศูนย์มาแน่นอน
แมน ถ้าวิ่งก็วิ่งวิ่งรถศูนย์นี่
โอ้ถ้าวิ่งวิ่งศูนย์ไปเลย
วิ่งวิ่งศูนย์ไปเลย
โอ
เออ้วิ่งศูนย์วิ่งสี่ไปเลยสองขั้น เออ
อืม
เขียนเลขวิ่งวิ่งศูนย์วิ่งสี่นั่นเลย
นี่
อืมอืมอืม
วิ่งศูนย์วิ่งสี่เลยถ้าผู้มักวิ่งผู้บ่ฮู้จักวิ่งเด้ว่าน้ำเพิ่นไปเออมัน
ครับ ครับ
ค่ะ
คือว่าบางหันก็ว่าได้
อืม
วิ่งเก้าล่างก็สิว่าได้อยู่บางหันก็ได้เออวิ่งสองล่างก็สิว่าได้อยู่เพราะว่าบักคือปูได้ว่าบ่ออกหกสองบ่ออกเก้าสองก็คือว่า
ครับ
เป็นยังบนบาดนี้
ครับ
ได้กินข้าวตัวคือเราบ่ปู
อันนี้ก็เขาเอา แม่นต่อคือเก่า มาจังซี่ มื้อนี้มันก็ออกไปแล้วมื้อนี้ บัดนี้
จังไรคือได้เร็วแต่เลขมันเปลี่ยนจังไรเนี่ยปู่
ไว้ ปูเคยบอกตัวถ้ามันออกปุ๊บนี่ปูให้รถมารถยังว่าปูบอกว่ารถบ่มีการเปลี่ยนแปลงนี่ลูกหลานบ่มีบ่มีเปลี่ยนแปลงนอกจากว่ามันสิเข้าแต้มบ่ให้ปูได้ละมิดก่อนแต่ว่าอยู่ได้นี่
อืม
เออให้พิจารณา
ว่าเพิ่นเลข
เอาปูยังว่าเด้บ่ออกหกสองบ่ออกสุดนี่ ปูก็ยังว่าปูสิตัดสินใจเลย อดก็อดตายเป็นตาย
บ่ฉันเข้า
บ่สั่นตัว
เฮ็ดเวียกเจ้าของ
แม่น
เฮ็ดอิหยังก็เขาเจ้าเอิ้นลงโทษเจ้าของ
มันว่าภาษาเบื้องบนว่าเข้ากรรม
โอ้เข้ากรรม
ปฏิบัติ ปฏิบัติลงโทษเจ้าของกรรมมันหลาย
ครับ โอ
บาด้นี้กรรมมันบ่ว่างกรรมมันแน่นๆกรรมจนมันแน่น กรรมเนี่ยกรรมกรรมเนี่ยกรรมมันแน่นเนี่ย
ครับ อืม
เออหัวขึ้นหัวลงเนี่ยกำหัวลงกำแล้วก็เอามันหัวขึ้นหัวลงกำอย่างเดียวแน่นเน้นเน้นรวดปูกันปูได้กำแล้วกำอย่างเดียวกำขึ้นกำลง
อืม คือวงกลมสุอันแท้ปู่สิให้หนักตัวใดบัดนี้เอา
ตัวเก่า ให้นักให้นักบ่
เฮ็ดหนักตัวบ่วงกลมบ่หั่นเก้าสามบ่มีตัวเก้าสามตัวเดียวเท่านี้บ่วงกลม
แมน เก้าสามวงกลมเก้าสามกับเจ็ดสามมาอีกข้องเก้า บน
บ่นี่แม่ปู่แม่ตั้งหน้านี่คือวงกลมสุอันที่สิซื้อจังไดนี่
วงกลม มันมั่นใจได้มันตัวเดียวกันได้ลูก
ไสล่ะ
แล้วเอากับหกสามเก้าสามกับตัวเดียวกัน
โอ
สอ้งหกอันเดียวกันมันคือคือมันมาจังซี่
อืม
เออขั้นสองหกก็เอาหัวขึ้นหัวลงมันก็เป็น เก้าสองคือเก้า เอาหัวขึ้นลงก็เป็นเก้าสามคือเก้ามาแห้งเก้าสามนี่มาแห้ง
โอ้ยตัวเน้น
แมน
ตัวเน้นหลายก็ตัวบ่เน้นมันนี่แม่
ถ้า ว่าเน้นตัวบ่เน้นคือ
วงกลมวงกลมจังเฮ็ดหยังนี่ปู่วงกลมเน้นบ่เดี๋ยวนี้คือวงกลมจังไดคือวงซื่อ
วงกลมคือว่ามันสีมา คือว่ามันสีมาจังซี่ คือว่ามันสีมาจังซี่
ๆบ่บ่ผมสงสัยว่าปู่วงกลมไว้นี่คือตัวเน้นบ่จังซี่นะ
ตัวเด่นเบิด
ตัวเด่นเบิด
คือมันสีมาแน่นอน บ่ประมาทนะ
โอ้ โอ้แต่แต่ว่าบัดนี้จ้อมือจ้อเว้นก็สิกระชับเข้าให้อยู่
จอมือจะเว้นเดี๋ยวปูสิค่อยว่าอีกทีนึง
โอ
คือ้ว่า
อันนี้คือตัวเลขทั้งเบิดของของงวดสิมา
ตัว แมนคือว่ามันสิมาจังซี่
อืม
เดี๋ยวให้ปู นอนหลับฝันดีก่อนว่า มันติตัวใดปูสิใส่พิจารณาเรื่องมึงว่าตัวใดมันจะมาแน่นอน
ครับ
เออคืออีกเทีนึง
อืม
คือว่าในสุดนี่ว่าแล้ว แม่น
ครับ
เลขมันจะมาจังซี่ตัวเก่าเพราะว่า
ครับ
ตัวที่เฮาให้ไปนี่ละ
อืม
ให้แล้วมันสิออกน้ำก้นอีก
ครับ
แต่ว่าฟันธงไว้เลยนี่เด่นนี่คือแปดสี่ศูนย์
ครับ
ออกยากยาก
มื้อแลงปู่สิได้นอนบ่ล่ะคือเบอร์โทรคือลงคักแน่แท้
เป็นยังล่ะ มาแล้วบางนึงปิดเสียงไว้แล้วนี่โทรมาหลายแล้ว
อืม อืม
โอ้ยมันแต่แม่นคือเขาว่าเนาะนี่ว่าซั่น บ่ได้หลายเด้อปู่ว่าซั่นว่าเออ
คือลงคักแน่แท้เบอร์โทรอันสิได้นอนติซั่นดอกผมว่า
<laughs> บ่แม่นหน่อยๆช่องได้นี่ปู่
อืม
บ่บ่ย้ายวัดดอก
บ่ใหญ่ว่า
อยู่นี่คือเก่า
บ่ย้ายบ่ย้ายอยู่
คันย้ายวัดนี่มันคือ
อืม
บ่แม่นนอแม่นแนวมันบ่แม่น
เพราะว่าเขาก็
ครับ
ค่ะ
เออแต่ว่าลงโทษเจ้าของนี่
ได้กินเขาก็ได้สอนมาปูอยู่ โทษเจ้าของ
เออสิว่าอยู่
ค่ะ อันบ่บ่สันเขานี่ถือว่าปฏิบัติคือว่าเฮาเข้ากรรมเนาะปู่เนาะก็ธรรมดาเนาะ
รับดอกปู ถ้าเพิ่นอยากมาทำบุญนำก็สิได้
เอ่อถ้าเฮาบ่ฉันเข้านี่ก็ถือว่าสัญญา
รู้จักตัว โทรศัพท์
ค่ะ
กับลูกกับญาติพี่น้องไว้ว่า ถ้าไม่ออกตัวนี้ถ้าไม่เข้าในชุดนี้พระอาจารย์จะไม่ฉันข้าว
ค่ะ
อืม
ก็ต้องได้สัจจะว่าจาบัดที่นี่เพิ่นเพิ่นให้สัน
อืม
เฮาก็ต้องเอาตามนั่นอันนี้ก็คือหมายถึงว่ามันเว้าไปแล้ว
ค่ะ ค่ะปู่
เอ่อคำว่าบ่สันเข้านี่ก็สันหมักไม่ไปซั่นแหล้ว
อืม
ค่ะ
งวดนี้เดี๋ยวคือเก่าตัวปู
เนาะที่เอาก็แม่นตัวบัดก็แม่นแล้วบัด
งวดนี้นะ งวดต่อไปเดี๋ยวคือเก่าตัวปู
งวดงวดนี้งวดนี้บ่ท่าปู่บ่ท่างวดนี้
นี่ละคือ ปุ๊บยังพันได้ว่า
จ่อมือก่อนค่อยสิท่า เดี๋ยวนี้ยังบ่ท่าเพราะว่าเลขยังหลายตัวอยู่
อืม
บ่ทัน
เออ
คือว่า
ขัด
อืม
บ่ทันขัดเลข
เลข เลขมันหาง
ครับ
บ่ทันขัดเพียง
เดียวลูก
ครับ
มันมาหางเดียว แต่มันมาขัดสี่สิบกับหกสิบมันมาเอาสี่สิบใส่นี่เพราะว่ามันมาตัวนี้
ครับ ครับ
ค่ะ
เอ่อคือเอาของไว้กันซื่อๆกัน
เพราะว่า
ครับ
ว่าแปดสี่ศูนย์ก็คือตัวเดียวกันนี่ล่ะ
เก้ากับ เก้ากับหกมันตัวเดียวกัน
อืมครับผม
เออ
ปู่บอกจังซี่เข้าใจซื่อๆก็ถือ
ครับ
บ่ได้บ่เข้าใจก็บ่เข้าใจที่นี่ก็ได้
คันว่าแปดคันว่าแปดสี่ก็คือเก้าสามขึ้นแต้มลงแต้มไว้ล็อกไว้คือเก่า
ครับ
มันมันล็อกไว้เรื่อยๆนี่เก้าสามนี่ก็เก้าเก้าสามก็มาคือเก่าเออเก้าสามนี่ เลขที่มาจังซี่
ครับ